ในการคำนวณ จ่ายในแผนรายเดือนคำนวณกี่เปอร์เซ็นต์ 2% นะจาก
2% จาก10ชั้น level up
2%จากไหน
จาก 425 PV
จาก 425
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็นี่คือแผนการตลาดแล้วก็เคลียร์ระบบแล้วก็พูดถึงในเรื่องของแผนรายเดือนนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ขอส่งมาให้ MC ครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
จริงๆถ้าผมสับคอสับคานได้อีกนานนะ
โยกหน้าโยกหลังเลยมึนไหมคะ อาจารย์จะโยกเก่ง ฮัลโหล
อะไรนะอาจารย์โยกเก่งถึงไม่ฟังว่าไง
คิดไปนู่น
คิดไปไหน
ไม่รู้
โอเค
คนตอบคิดไปเองนั่นน่ะ
คนคิดไปเองเอาเรา
คนตอบคิดไปเอง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ที่ประสานงานเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแผนการตลาดแต่ละบท1275และ1258ของเรา
เนี่ยถูกครับ
เอาสลงทางเลยใช่ไหม เมื่อกี้บอกว่า1275กับ1258แตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันอย่างไรคะ แตกต่างกันอย่างไรคุณลุง275กับ1258
แตกต่างกันวัน 7 วันกับ5 วัน
แตกต่างที่รายได้
มันก็ถูกค่ะก็ถูกค่ะ
รายได้
แล
ถูกทุก้ข้อ
ว ต่างกันอะไรอีกคะพี่พาน1275กับ1258ของเรา แตกต่างกันตรงไหน
ต่างรายได้
ต่างรายได้ ใช่ รายได้มันก็ต่างอยู่แล้ว อะไรอีกคะที่มันต่าง พี่รู้ว่าอะไรอีกที่มันต่างขึ้นมา
เริ่มกรอบเวลา
ก็5 วัน5 กับ 7มันก็คนละอย่างอยู่แล้ว แล้วอะไรที่ต่างอีก ชั้นไงคะ
ก็ชั้นก็แตกต่าง
เพิ่มชั้นขึ้นมาอีก2 ชั้น จาก4เป็น6ถูกต้องไหมดีไหมคะ ไม่เพิ่มชั้นธรรมดาเลยเพิ่มตังค์เข้าอีก
แค่2 ชั้นเลยได้เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มแค่ 2 ชั้นแต่ตังค์เพิ่ม2 เท่า2 เท่าเลยนะคะ1275เราได้ตังค์เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ1275
5,000 บาท
15,000 บาท15 คู่ นะคะแล้ว1258ได้ตังค์เพิ่มเท่าไหร่คะพี่พา
ได้ตังค์เพิ่มและ
น่า
5,000 บาท
ตังค์เพิ่มไม่ได้รวมเราไม่รวมเพิ่ม
เช็ด เมื่อกี้ถามตังค์นะคะ
เพิ่ม
ได้เพิ่มเท่าไหร่คะ
เพิ่มตังค์
เพิ่มจาก 15,000เท่าไหร่ อันนี้1258
เพิ่ม30,000
อุ้ยต้องมีรางวัลแล้วงานนี้
ได้เพิ่มหรือได้รวม
ได้เพิ่มค่ะเมื่อกี้ถามว่าได้เพิ่มนะคะยังไม่รวม
เพิ่ม 30,000 อีก
ได้เพิ่ม
เป็น 45,000 บาท
เพิ่ม
ค่ะคุณลุงเก่งจัง
โอเค
ได้เพิ่ม30,000 บาทนะรวมแล้วได้เท่าไหร่คะ รวม
โอเคโอเคพี่ป้อมเดี๋ยวค่อยมีเวิร์กช็อป
สุดยอด เนี่ยสุดยอดเห็นไหมเพิ่ม อันนี้ก็บ่าย 2 โมง โอเคค่ะ สุดยอดและแผนการตลาดกับระบบ 1275 ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่ ระบบการทำงานนะคะวิธีสร้างเงินล้าน เราจะสร้างแบบไหนนะคะ ก็จะมีวิทยากรนะคะท่านจะนำ ระบบรูปแบบที่เราจะทำงานกันง่ายๆที่จะได้เงินล้านได้แบบไหนก็ขอเชิญท่านพบกับวิทยากรของเราได้เลยค่ะ นะคะก็ขอเรียนเชิญ supervisor ดาวัน ริ้วบางยางค่ะ เรียนเชิญค่ะ
บอกไว้ว่า
ท่านจะได้พบกับ Key Five Success
ดา วันซ่อมสามหมอ ดาวันซ่อมสามหมอ
ระบบสร้างเงินของเราค่ะ
เป็นไงวันนี้ไม่มีพลังเลย
ตามสวยมากเลย
ลืมของตายอยู่เรื่อยเลย
ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ค่ะ supervisor ดาวัน ริ้วบางยางค่ะ ในนามตัวแทนหมายเลข8สาขาคลองมะเดื่อนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติขึ้นมาบรรยายนะคะระบบ ทำงาน Key Five Success นะคะเมื่อกี้ ท่านดร.วิวัฒน์สามงามนี้นะคะก็ให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อระบบสร้างเงินก็คือแผนการตลาดของจอยคอยแล้วก็ระบบ1275และระบบ1258อัปเกรดอย่างไรนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีช่วงท้ายๆนะคะที่เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันวันนี้มีแต่คนเก่านะคะเราจะเอาแบบให้เข้าใจนะคะก่อนที่เราจะไปถึงคอร์สมินิ3 วิของเรานะคะที่สำนักงานใหญ่นะคะก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องระบบทำงานนะคะหรือที่เราเรียกว่า Key Five Success คำว่า Key หมายถึงอะไรคะ
กุญแจ
Key หมายถึงอะไรคะ
กุญแจ
หมายถึงกุญแจ
พี่ต้อมบอกเขาระเบิด
Key หมายถึงกุญแจที่เราไว้ใช้ไขความลับใช่ไหมคะซึ่งเจ้าของระบบ1275พี่ใหญ่เรานะคะ ระบบของการทำงาน Key Five Success พี่ใหญ่ยัง มีเฉพาะทีม CDM เรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเราอยากได้เงินล้านนะคะจากระบบ1275เราจากการลงทุนแค่1โกนะคะใช้เงินแค่ 7,510 บาทซึ่งเมื่อกี้ท่าน director วิวัฒน์สามยามอินก็มาบรรยายให้ฟังนะคะวันนี้เราอยากได้ อยากได้ไหมคะพี่พาน อยากได้ไหมคะคุณลุง อย่าเผลอหลับนะคะวันนี้คือสูตรลับเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะได้เงินล้านนะคะเราต้องรู้ว่าเราจะทำงานอย่างไรนะคะคำว่า key คือกุญแจ five ก็คือ5ดอก success ก็คือทั้งหมดมี5หัวข้อหลักๆนะคะกุญแจ5ดอกมาดูทีละหัวข้อนะคะ key ตัวแรกก็คือ8เชื่อ ตั้งใจฟังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราทำเวิร์กช็อปนะคะหรือวิทยากรบรรยายเสร็จถามต้องตอบได้นะคะคุณอย่าเผลอหลับนะคะใจอย่านึกถึงสาวนะลุงนะโอเคไหมคะ กุญแจดอกแรก ทุกท่านที่มาอยู่ตรงนี้วันนี้มีความเชื่อไหมคะ
เชื่อ
เชื่อเรื่องอะไรบ้างคะ โอเค เรามาดู8เชื่อนะคะเชื่อข้อที่1ก็คือ บริษัท ถ้าวันนี้แฟ้มอยู่ในมือนะคะก็สามารถเปิดไปทีละหน้าทีละ step ได้เลยนะคะ บริษัทนะคะในอดีตของเรานะคะก่อตั้งเมื่อปี 2545 นะคะเมื่อก่อนมีแค่3คูหานะคะ สำนักงานใหญ่เราเมื่อก่อนมีแค่3คูหานะคะซึ่งตอนนี้บริษัทเราได้พัฒนานะคะเป็น3ระดับก็คือจากสำนักงานใหญ่นะคะตอนนี้ของเรานะคะขยายนะคะเป็น JC Mall ซึ่งมีทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็กำลังขยายออกสู่ต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะกัมพูชานะคะตอนนี้บูมมากๆเลยนะคะเป็น JC Mall แล้วถัดมาก็จะเป็น JC Shop ดูทีละหน้าได้เลยนะคะ หน้าแรก นี่คือ JC Shop นะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะเป็น JC Mall ของเราจะพัฒนานะคะเป็น JC Mall แล้วก็ JC Shop จะมีตามจังหวัดต่างๆในภูมิภาคนะคะ แต่บางจังหวัดก็ยังไม่มีเรากำลังขยายฐาน JC Shop จะต้องมีทุกจังหวัดนะคะ แล้วถัดไป ก็คือน้องเล็กก็คือ JCI Mart ซึ่งของเราก็คือ JCI Mart สาขาคลองมะเดื่อค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของน้องเล็กเรานะคะคือ JCI Mart JCI Mart ตอนนี้มีเกือบ100-200 สาขานะคะที่เราเห็นในแฟ้มก็คือสาขาคลองมะเดื่อคือสาขาของเรานั่นเองนะคะซึ่งจอยคอยของเรานำโดยหัวเรือใหญ่ก็คือดร.สมชาย หัชรีระหานะคะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะและก็ไม่หยุดยั้งเรื่องการพัฒนานะคะนี่คือบริษัทของเราและก็ทำเป็นในรูปแบบห้างเห็นไหมคะ ห้าง JC Mall นี่คือการพัฒนาของบริษัทจอยคอยของเราโดยหัวเรือใหญ่ดร.สมชายหัชรีระหาเชื่อที่สองก็คือเชื่อสินค้า เห็นโรงงานยาแล้วไหมคะ เปิดตามแฟ้มเลยนะคะ ตอนนี้จอยคอยของเราพัฒนาเป็น JC Mall สินค้าในจอยคอยของเรามี มากกว่าหมื่นรายการนะคะ มีมากกว่าหมื่นรายการ ห้างสรรพสินค้าที่อื่นมีสินค้าของเรามีเช่นเดียวกัน นะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากห้างอื่นก็คือของเราเวลาเข้าไปซื้อในห้าง JC ต่างจากห้างอื่นอย่างไรคะ ขอสักหนึ่งท่านค่ะต่างอย่างไรคะหนึ่ง ห้างอื่นไม่ได้ขอ book bank ห้างอื่นไม่ได้ขอ บัตรประชาชน ห้างอื่นไม่ได้ขอนะคะผู้รับผลประโยชน์ นี่แหละคือจุดแข็งจุดขายแล้วก็จุดเด่นของ Joy and Coin เห็นไหมคะสินค้าหลากหลายเขามีเราก็มี แต่สิ่งที่เขาไม่มีเหมือนเราคืออะไรคะ
โยคือ